ครับสวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะขั้นตอนนี้นะครับก็นะก็ผมก็หมักได้มาประมาณสัก สาม วันผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็เข้าวันที่ สาม ที่ สี่ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีก สอง วันนะครับ วันก็จะได้รับประทานแล้วนะครับนะที่ผมหมักข้าวหมากไว้นะครับนะเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าปฏิกิริยาของยีสต์ที่ทำทำงานนะเขาทำงานกันยังไงนะครับนี่ผมก็หมักไว้อย่างนี้นะครับ ก็นี่ครับว้าวดูนี่ครับเห็นไหมเนี่ยผมก็เห็นไหมน้ำเริ่มมีแล้วเห็นไหมครับ ว้าวเห็นไหมครับ โอเคนะก็ประมาณนี้เห็นไหมครับนะอ่าก็ต้องใช้เวลาอีก สอง วันนะครับนะก็จะได้การมาข้าวหมากที่อร่อยอร่อยหวานหอมชื่นใจนะครับนะผมก็หมักไว้ประมาณนี้นะครับนะโอเค เดี๋ยวถ้าถึงวันนั้นมาเรามาเปิดอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผม